วิกฤตที่หมู่บ้านซื่อตรงสองแปด ทีเนี้ย ผมคือมาตรการที่หนึ่งอุดรูท่อระบายน้ำทั้งหมดสิบจุดข้างหน้าข้างหลังก็คือน้ำจากข้างนอกไหลเข้ามาไม่ได้แต่เราใช้ปั๊มน้ำสูบออกไปได้แต่การอุดเนี่ยมันก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองมันก็ยังมีน้ำไหลสวนกลับเข้ามา ถูกไหมครับน้ำไหลสวนกลับเข้ามาเนี่ยก็คือ เราจะไม่ให้น้ำในในข้างในหมู่บ้านเราเนี่ยแห้งจนเกินไปก็ต้องสูบเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ระดับน้ำต่างกันประมาณสิบเซนถึงสิบห้าเซนเป็นอย่างน้อย ทีนี้คือถ้าการเฝ้าระวังแบบนี้น้ำในคลองกลับสูงขึ้นเรื่อยๆครับจากการสังเกตการ ทำกันเต็มที่เมื่อสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำในคลองข้างหลังที่เรียกว่าคลองดอนกาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณสิบห้าถึงสิบแปดเซน นะฮะ มีเมื่อวานนี้ขึ้นมาสูงหน่อยคือสิบเซนวันนี้ขึ้นไปประมาณสามเซนทีนี้แนวโน้มของน้ำเนี่ยมันจะไม่ลดลงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ได้ฟังข่าวจากหน่วยราชการบอกว่าประมาณที่เก้าน้ำจะลดลงแต่ผมก็นั่นคือคือเป็นแค่ความหวังครับน้ำจะลดลงแต่ถ้าเกิดวันที่เก้าปุ๊บผมคิดว่าทางหมู่บ้านเราเนี่ยน่าจะรับมือไหวน่าจะเอาอยู่แต่ก็ต้องอาศัยแรงแรงกายจาก เด็กหนุ่มแล้วก็คนที่แข็งแรงหน่อยมาช่วยกันอุดกระสอบทรายอะไรนี้ฮะเพื่อให้หมู่บ้านเราอยู่รอดปลอดภัยสักสิบวันหรือว่าเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะฮะเพื่อให้สถานการณ์น้ำมันดีขึ้นนี่นี่นี่เป็นแค่เบื้องต้นนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์น้ำในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะฮะก็คือได้แต่ฟังข่าวจากทางหน่วยงานของภาครัฐ แต่เราจะทำฟังข่าวหน่วยงานภาครัฐและรอความช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆเราต้องช่วยเหลือตัวเองคือ ผมเนี่ยครับเป็นคนหนึ่งที่ติดต่อกับทางสกแมนได้คุยเขาแล้วว่า เขาจะช่วยคือเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วย จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เห็นสกแมนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่าจะเข้ามาร่วมประชุมกับสมาชิกภายในหมู่บ้าน เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาจนณปัจจุบันนี้คือวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังไม่เห็นทีมงานสกสขหรือสอะไรต่างๆสสเนี่ยเขาไม่เคยเข้ามาดูแลพวกเราเลย ก็พูดคำนี้ว่าพวกเราเป็นนิติบุคคลนะครับพวกเราบริหารจัดการเองภายในหมู่บ้านก็คือบอกว่าถ้าน้ำท่วมก็จะเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วยท่วมมาช่วยสูบออก อืมทีนี้ผมคิดว่าถ้าเรารออย่างนั้นก็คงจะ หมู่บ้านเราคงอยู่ไม่ได้แล้วพอน้ำคงจะเอ่อท่วมไปเรื่อยๆครับ ผมก็เลยมีความคิดเห็นให้ ลูกบ้านน้องคนหนึ่งที่เมื่อคืนมาช่วยขุดด้าน ซ้ายมือเนี่ยบอกว่าให้เรียกประชุมหมู่บ้านทีหนึ่งให้สมาชิกภายในหมู่บ้านรับรู้ว่าไอ้น้ำเนี่ยที่เราเห็นมันแห้งซอยทุกวันทุกวันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันถึงแห้งเราทำงานกันยังไงตอนนี้คือเราเฝ้าระวังกันยังไงแล้วก็ตอนนี้ไม่เฉพาะข้างหลังบ้านอย่างเดียวครับหน้าบ้านน้ำก็จะมาเหมือนกัน นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านก็รับทราบไว้ว่ามันปัญหามันมันหนักเกินที่เราคิดกันไว้ครับ เราก็ได้เตรียมเตรียมเตรียมการในระดับหนึ่งที่ปัญหาคือที่เราประสบอยู่นี้คือเครื่องสูบน้ำที่เป็นแบบไดโว่คือจุ่มอยู่ในบ่อเนี่ย มันขาดตลาดมันไม่มีขาย คือตอนนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังสั้นๆได้ง่ายครับถ้าระดับน้ำสูงกว่าจากคลองสิบเซนเนี่ยมันก็มีผลว่าน้ำไหลเข้าหมู่บ้านเรามากขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ถูกไหมครับเราสูบออกได้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรแต่ระดับน้ำสูงขึ้นปุ๊บมันจะเริ่มไหลเข้ามากขึ้นเท่ากับว่ากลายเป็น สามพัน ลูกบาศก์เมตรเราสูบได้ หนึ่งพันห้าร้อย บวกเครื่องที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สามพัน เครื่องที่เป็นเครื่องแบบใช้น้ำมันไม่ได้ใช้แบบไฟฟ้านะฮะ ทีนี้เครื่องสูบน้ำพวกนี้ผมให้ลูกบ้านนึกตามผมว่าถ้าเกิดน้ำไหลเข้ามากขึ้นถูกไหมครับเรากั้นไม่ได้เราต้องทำยังไงครับเราก็ต้องสูบน้ำออกไปให้มากขึ้นเท่ากับที่มันไหลเข้ามา ทีนี้ ผมขอปรึกษาทุกคนทุกคนที่ผมก็เข้าใจว่าคุณมีธุรกิจกิจการกันพอสมควรใครพอมีเครื่องสูบน้ำที่แบบไดโว่ขนาดสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วก็ได้เนี่ยที่ใช้แบบไฟสองร้อยยี่สิบ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ คือเอามา spare ไว้ครับตอนนี้ยัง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 สู้กับน้ำยังชนะได้นะครับน้ำไม่ท่วมหมู่บ้านยังไม่เอ่อแต่ตราบใดที่น้ำในคลองสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะแพ้น้ำไปเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราสูบทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย มันก็เหมือนคนนะครับไม่ได้หลับได้นอนก็มีตาล้ามันก็มี spare แต่เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมขยายวงกว้างทำให้เครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้นะฮะแล้วสถานการณ์น้ำก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะผมจึงขอขอความร่วมมือแล้วก็ขอความอนุเคราะห์จากลูกบ้านทุกท่านที่รู้จัก เพื่อนฝูงและรู้จักหน่วยงานราชการที่มีเครื่องสูบน้ำตัวใหญ่ๆที่พอจะรักษาหมู่บ้านเราได้ให้อยู่รอดปลอดภัยภายในสิบวันนี้หรือว่าข้างหน้าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าสถานการณ์น้ำจะเป็นยังไงนะฮะ ช่วยกันดูแลและช่วยกันคือตอนเนี้ย มันหมู่บ้านจะแบ่งกันออกไปง่ายๆคือโซนข้างหลังโซนข้างๆคือโซนหมู่บ้านเดี่ยวแล้วโซนข้างหน้านะฮะคือมันต้องแบ่งแบ่งชุดหมายว่าเป็นอาสาเนี่ยป้องกันหมู่บ้านก็ได้เนี่ยช่วยกันดู นะฮะ เพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านของเราแล้วก็ ให้มันรอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยที่เราอยู่กันได้โดยน้ำไม่ท่วมขังภายในหมู่บ้านนะฮะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำกันมาแล้วก็ ที่เห็นเห็นกันมาครับว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอาจจะอยู่หน้า เลยกลางซอยนี้ขึ้นไปแล้วเห็นว่าน้ำมันยังไม่ท่วมก็เลยยังไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุยกันแต่จริงแล้วเราทำมาประมาณสามสัปดาห์ครับป้องกันกันมาเนี่ยนะฮะเลยไม่มีน้ำเข้าไปท่วมขังให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นว่ามีน้ำเข้ามาท่วมขังนะฮะ ด้วยความร่วมมือของพี่แอดแล้วก็พี่ๆทุกคนที่มาอยู่ที่นี่นะครับบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันกลางคืนมันนั่งดีดกีตาร์กินเหล้ากันอันนี้ไม่ใช่นะครับ คือเขาก็ต้องมีการผ่อนคลายบ้างทุกคนเครียดหมดครับเครียดน้ำจะท่วมผมก็เครียดนะผมก็ลงทุนลงแรงแล้วลงกำลังกายเต็มที่ทั้งลงมันสมองช่วยคิดช่วยกันทำแล้วทำดีกันดีเนี่ยทีนี้เราขาดกำลังคนครับขาดกำลังคน จริงๆแล้วคือเราขาดกำลังคนจริงๆคือเนี่ยพี่เข้าไปนอนเนี่ยตีสี่ตีห้าเช้าก็ออกมาดูอีกแล้วน้ำจะท่วมไหมวะน้ำจะท่วมวะเฮ้ยเอาไงกันต่อดีวะเฮ้ยปั๊มพอไหมอะไรอะไรเงี้ยแต่บางครั้งเรา เราหาซื้อไม่ได้คือปัจจัยหลักๆครับคือผมอยากถามว่าใครที่พอมีแหล่งที่ซื้ออีกเครื่องปั๊มน้ำแบบไดโวหรือว่าปั๊มน้ำแบบใช้น้ำมันเนี่ยก็คือให้แจ้งผ่านคุณคุณโสพลประธานหมู่บ้านได้เลยเนี่ยคือเราต้องการเนี่ยไปสแปร์เครื่องเครื่องแบบใช้น้ำมันสักอีกหนึ่งเครื่องหรือสองเครื่องแล้วก็เครื่องแบบใช้ไฟฟ้าอีกสี่เครื่อง เผื่อไอ้ตัวพวกนี้มันเสียก็จะได้สับเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดมันไม่เสีย ระดับน้ำในคลองสูงขึ้นเราก็ต้องสูบมากขึ้นเพื่อให้น้ำในคลองไหลเข้ามามากขึ้นมันไหลมากขึ้นเราก็สูบออกมากขึ้นเพราะแนวป้องกันเราป้องกันไม่ได้แล้วใต้เนี่ยก็จะพยายามทำให้เต็มที่ส่วนหน้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันอาจจะป้องกันได้คือเรียงกระสอบทรายกั้นบล็อกบล็อกไม่ให้เข้ามานะฮะเพื่อให้สถานการณ์น้ำมันดีขึ้นและน้ำลดลง ไม่ทราบว่าสมาชิกทุกท่านมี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 ความคิดเห็นแล้วก็ยังไงบ้างกับแนวความคิดและการป้องกันไอ้อุทกภัยครั้งนี้ของหมู่บ้านเราใครใครมีความคิดเห็นขอเรียนเรียนเชิญได้นะครับเราก็จะเอาความคิดมาแชร์กันก็คือไอเดียแชร์กันไปเลยนะครับว่าทำไงที่พวกผมทำถูกต้องไหมถูกต้องหรือยังท่านฟังความคิดเห็นของพวกท่านเป็นยังไงแล้วที่ผมทำมาอยู่เนี่ย ดีหรือเปล่าหรือว่าต้องการ เพิ่มเติมหรือเสริมอะไรก็แจ้งได้ในฐานะที่ผมเป็นเป็นหัวหน้าที่คุณโสพลตั้งให้เป็นหัวหน้าป้องกันน้ำท่วมหมู่บ้านนี้เนี่ยผมก็ได้ทำทำแบบเต็มที่แล้วเต็มความสามารถแล้วครับในฐานะที่ผมเป็น วิศวกรแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำมากพอสมควรแต่ไม่ใช่น้ำแบบชลประทานนะครับน้ำ